สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับพบกับเรื่องสุริยุปราคาและจันทรุปราคาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ ตัวชี้วัดครับสร้างแบบจำลองที่อธิบายการเกิดและการเปรียบเทียบปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคาครับ
ในวันพรุ่งนี้จะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงในท้องฟ้าประเทศไทยและประเทศใกล้เคียง
ในช่วงชีวิตเราจะเกิดสุริยุปราคาเพียงไม่กี่ครั้ง เพราะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งนัก เมื่อเกิดสุริยุปราคาแต่ละครั้ง ผู้คนจึงให้ความสนใจเป็นอย่างมาก สุริยุปราคาเกิดขึ้นได้อย่างไร และเพราะเหตุใด ปรากฏการณ์สุริยุปราคาจึงเกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งนัก ก่อนจะเข้าใจปรากฏการณ์นี้ เวลานั่งชมวิวภูเขาสวยๆ ถ้าลองเอานิ้วน้อยๆของเราบังภูเขาทั้งลูกจะบังได้มิดหรือไม่ ล้อเล่นหรือเปล่า คุณจะเอานิ้วเล็กๆ มาบังภูเขาลูกใหญ่ๆให้มิดได้ยังไง เป็นไปได้แน่นอน ถ้าคุณเอานิ้วมาอยู่ใกล้ดวงตา จะเห็นนิ้วเราใหญ่จนสามารถบังภูเขาได้แล้ว นั่นเป็นเพราะสิ่งที่อยู่ใกล้ตาเราจะเห็นใหญ่ขึ้น เมื่อเทียบกับวัตถุที่อยู่ไกลตาของเราออกไป ถ้าใช้หลักการที่เราสามารถมองเห็นนิ้วบังภูเขาได้ นิ้วชี้เทียบได้กับดวงจันทร์ ภูเขาเทียบได้กับดวงอาทิตย์ แล้วตาที่เรามองเห็นก็เทียบได้กับคนบนโลก ก็สามารถอธิบายได้แล้วว่าทำไมเราจึงมองเห็นดวงจันทร์ที่มีขนาดเล็กมากบังดวงอาทิตย์ได้ เป็นเพราะดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากนั่นเอง คนบนโลกจึงมองเห็นดวงจันทร์มีขนาดใหญ่เท่าดวงอาทิตย์ได้ และเมื่อดาวทั้งสามดวงคือ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน เงาของดวงจันทร์จะทอดลงมายังโลก แล้วผู้สังเกตที่อยู่บนโลก จะสังเกตปรากฏการณ์สุริยุปราคาได้ เมื่อดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์จะเกิดเงาทอดลงมายังพื้นที่บนโลก ซึ่งมีทั้งเงามืดและเงามัว โดยเงามืดจะเป็นบริเวณที่ไม่มีแสงเคลื่อนที่ไปถึงเลย จะมีลักษณะเป็นพื้นสีดำ ส่วนเงามัวเป็นบริเวณที่มีแสงบางส่วนเคลื่อนที่ไปถึงได้ จะมีลักษณะเป็นสีเทา เงามืดจะมีสีดำสนิท และมีเงามัวสีเทาล้อมรอบเงามืด เงามืดที่ทอดมายังพื้นโลกมีบริเวณแคบๆ แต่เงามัวที่ทอดมายังพื้นโลกจะครอบคลุมพื้นที่กว้างกว่า ดังนั้นในบางพื้นที่บนโลกที่อยู่ในเงามืด จะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้ ในขณะที่บริเวณอื่นที่อยู่ในเงามัว จะเกิดสุริยุปราคาบางส่วน ส่วนบริเวณที่ไม่มีเงาของดวงจันทร์ทอดไป ก็ไม่เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคา เมื่อโลกหมุนรอบตัวเอง บริเวณที่เคยอยู่ในเงามัวก็เข้าสู่เงามืด ส่วนบริเวณที่เคยอยู่ในเงามืด ก็เปลี่ยนตำแหน่งไปอยู่ในบริเวณเงามัว ทำให้แต่ละประเทศเกิดสุริยุปราคาบางส่วน และสุริยุปราคาเต็มดวงในเวลาที่แตกต่างกัน ในบางครั้ง โลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน แต่ดวงจันทร์อยู่ห่างจากโลกมากกว่าเดิม ทำให้มองเห็นดวงจันทร์มีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์เล็กน้อย ทำให้คนบนโลกมองเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวน สุริยุปราคาเกิดขึ้นเฉพาะตอนกลางวัน ดังนั้นคนบนโลกฝั่งที่เป็นช่วงเวลากลางวันจะมองเห็นปรากฏการณ์นี้ได้ โดยเกิดขึ้นในวันแรม 15 ค่ำ เพราะเป็นวันที่ดวงจันทร์อยู่ด้านเดียวกับดวงอาทิตย์ จึงสามารถบังดวงอาทิตย์ได้ แต่ทำไมจึงไม่เกิดสุริยุปราคาทุกวันแรม 15 ค่ำ ก็เพราะระนาบของดวงอาทิตย์ โลก หรือดวงจันทร์ไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกัน เพราะดวงจันทร์โคจรรอบโลกในระนาบที่เอียงทำมุมประมาณ 5 องศา กับระนาบการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ดังนั้นถึงแม้ดวงจันทร์จะอยู่ด้านเดียวกับดวงอาทิตย์ แต่ก็ไม่มีเงาของดวงจันทร์ทอดลงมาบนพื้นโลก
ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิท
ส่วนปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนก็มีเช่นกัน เรียกว่า จันทรุปราคา เกิดจากดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน โดยดวงจันทร์โคจรรอบโลกไปอยู่คนละด้านกับดวงอาทิตย์ทำให้เงาของโลกทอดไปบนดวงจันทร์เกิดเป็นจันทรุปราคา เมื่อดวงจันทร์โคจรเข้าไปในเงามัวของโลก คนบนโลกจะมองเห็นดวงจันทร์มีแสงสว่างลดลงกว่าเดิม เรียกว่าจันทรุปราคาในเงามัว และเมื่อดวงจันทร์โคจรเข้าไปในเงามืดของโลก จะเริ่มมองเห็นดวงจันทร์ว้าแหว่ง เกิดเป็นจันทรุปราคาบางส่วน และเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนเข้าไปอยู่ในเงามืดทั้งดวงแล้ว เกิดเป็นจันทรุปราคาเต็มดวง คนบนโลกจะมองเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดงอิฐ คงสงสัยว่าทำไมดวงจันทร์ที่อยู่ในเงามืด จึงมองเห็นเป็นสีแดงแทนที่จะมองไม่เห็น เนื่องจากแสงอาทิตย์ที่ผ่านชั้นบรรยากาศของโลก เกิดการหักเหและกระเจิงของแสง ทำให้แสงส่วนใหญ่ซึ่งเป็นสีแดงไปตกบนดวงจันทร์ แล้วการเกิดจันทรุปราคาสัมพันธ์กับการเกิดข้างขึ้นข้างแรม เช่นเดียวกันกับการเกิดสุริยุปราคาเช่นกัน จันทรุปราคาจะเกิดในวันขึ้น 15 ค่ำหรือวันเพ็ญเท่านั้น เพราะเป็นวันที่ดวงจันทร์อยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ แต่เพราะอะไรทำให้ไม่เกิดจันทรุปราคาในทุกวันเพ็ญ เหตุผลก็คล้ายกับการเกิดสุริยุปราคา เพราะดวงจันทร์โคจรรอบโลกในระนาบที่เอียงนั่นเอง ดังนั้นแม้ว่าดวงจันทร์จะอยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ แต่เงาของโลกไม่ได้ทอดลงไปบนดวงจันทร์ จึงไม่เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาในทุกวันเพ็ญ การเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคา เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการบังของดาวทั้ง3ดวง คือ ดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์ที่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันทำให้เกิดเงามืดและเงามัวทอดลงไปบนโลกหรือดวงจันทร์
สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ